โอเค วันนี้เราอยู่กันในเกมอะไรนะครับ เด็กชายพอตเตอร์
Siren Head
อืมโอ้ย
ใครมาตายแบบนี้
เสียงคนตายอย่างดัง ค่ะมันเขียนว่า Charge of Winter เหรอ เป็นฤดูหนาวเหรอ ป้าต้องทำอะไรเนี่ย กด play ก่อนนะ
อืม
ว้าว เสียงน่ากลัวมากเลยครับ มันเป็นเกมแนวไหนเนี่ยเตอร์
เกมผีแต่ว่าตอนนี้ยังตอนเช้าอยู่
วัน วันศุกร์ที่สิบสาม
ตอนเช้าแต่ว่าก็ยังมีผีไม่รู้ Siren Head ไปไหนคนตายอยู่เมื่อกี้ได้ยินไหม
ได้ยินป้ากำลังอ่านอยู่ว่าเขาบอกว่าเรามาเที่ยว มาเที่ยวที่ไหนเนี่ย
Siren Head ไปไหนป้าหยิบหยิบปืนก่อนสิ
เดี๋ยวสิกำลังอ่านเนื้อเรื่องอยู่ แต่ว่ามันมีอะไรบางอย่าง ทำไมเขาทำตัวหนังสือสีดัง เอาตัวรอด
ป้าไปเอาปืนก่อนสิแล้วไปสำรวจ
ยังยังยัง ยังเดินไม่ได้
ฮะ
ยังเป็นฉากคัตซีนอยู่ โอเค ตื่นแล้ว โอเค นี่เตอร์อยู่ตรงนี้เหรอ เตอร์ไม่ต้องพูดเสียงดังนะครับ ได้ยินอยู่
ไปเอาปืนก่อนสิ
ปืนนี้เหรอ
ใช่กดเลย
กดปุ่ม มันเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเหรอ
กดเลย กดเลย
โอเค กดคลิก แล้วไงต่อ
กด กดชิปวิ่งเดี๋ยวไปมีคนตาย
มีคนโดนฆ่า
เดี๋ยวไปเดินสำรวจป่ากันเลยไม่รอช้า
โอเคครับ Become the Cartoon Cat อ๋อ เราเป็นฝั่งเป็นปีศาจก็ได้นี่นา ใช่ไหม เป็น Cartoon Cat เป็น
แต่แพง นะสองร้อยกว่า
Long Horse
Robux เลย
อ๋อ ต้องจ่ายด้วยเหรอ เสียงเดินอย่างดัง
อืม
แป๊บนะ เสียงเกมดังไป เบานิด เธอไปไหนแล้วครับ ทำไมบางคนไม่มีปืนล่ะ
ก็ไม่ได้ไปหยิบไง
แล้วทำไมมีรถตำรวจมาที่นี่เนี่ย
ไม่รู้อ่ะน่าจะเป็นเนื้อเรื่องละมั้ง
มีกลางคืนด้วยหรือเปล่าเนี่ย เอ้ย มีคนยิง
เสียง Cartoon Cat
ไหน
ก็จำได้เลย
ทำไมหัวป้าหลุดอยู่ตรงนั้น <laughs> เตอร์อยู่ไหนป้าหนีไปที่เตอร์ดีกว่าครับ
ก็จำได้เลยเนี่ยไปอยู่กับเต้นี่นะ
เสียงเป็นยังไงอะ
เสียง เสียงโยบายาบายแฮปปี้เนี่ยเหมือนจะเป็นเสียง Cartoon Cat ก็จำได้เลย
แล้วทำไมหัวป้าหลุดอยู่อย่างนั้นนะเตอร์ Reload ได้ปะเนี่ย reload ได้ ป้าเอ้ยป้าว่าเราไปสำรวจที่รถตำรวจกันดีกว่านะ มาเร็ว
อีกละเสียง Cartoon Cat เข้ามาทำไม
มันล่องหนเหรอ
เหมือนคาร์ตูน
Cartoon Cat ล่องหนเหรอ
ไม่เป็นแมว
แมวเออ
โอ้
เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เราไม่อาจรู้เลยเด็กชายพอตเตอร์
ถ้าเป็นตอนกลางคืนจะน่ากลัวกว่านี้
โอ้ดีแล้วไม่อยากมาตอนกลางคืนอ่ะป้าอยากเล่นตอนกลางวัน
เสียง Cartoon Cat
เตอร์อยู่ไหน ป้าหาเตอร์ไม่เจอครับ แล้วทำไมเตอร์ไม่อยู่ที่รถตำรวจกับป้าล่ะ ฮัลโหล
Cartoon Cat เหมือนจะเหลืออยู่แถวเรือ
แล้วเตอร์ไปไหนแล้วเนี่ย
มาอยู่นี่
ป้าบอกว่าจะจะเข้าบ้าน
ค่ะ Cartoon Cat อยู่แถวเรือจริงๆ
ไปไปเข้าบ้านก่อน
อ้าว ทำไมอ่ะ
สำรวจไง ก็ให้ท่านผู้ชมดูว่าเนื้อหาเป็นยังไง นี่ไงเสียงเพลง มันเกิดอะไรขึ้นในห้องนี้เหรอ โอ้
นี่เจออะไรนะ ตรงนี้มีจอน
กระโดด กระโดดขึ้นไป มีชั้นบนด้วยดิ
ใช่มามาเอ๊ะ
ปึ๊บปึ๊บโอ้ยกระโดดไม่ได้ กระโดดไม่ได้ครับปึ๊บ ต้องเอาปืนออกก่อนนะมัน
เหมือนอยากก็อยากเห็น
โอเคไป อยากไปไหนต่อ
ก็จะวิ่งตามเสียง เสียงหายไปแล้ว
ทำไมมีเสียง มันคือเสียงยังไงอ่ะ มันไม่ใช่เสียงเพลงเหรอ
ป้าจำป้าได้ยินเสียงหรือเปล่าเมื่อกี้
ไปได้ยินเสียงเพลงครับ
นั่นแหละ
อ๋อ นั่นคือเสียง Cartoon Cat อ่ะ แล้ว
โอ้
พาป๊าไปทำอะไรสักที่ทีเถอะ
ไปนั่งเรือก่อนไหม
เพราะ เพราะว่าไม่เห็นได้ทำอะไรเลยนะ
ไปนั่งเรือก่อนไหมเดี๋ยวจะไปดูผี นั่งเรือ เสียงมาอีกละ
นั่งเรือก็ได้
อืม
ว้าว สะพาน
นี่ไงเรือ
เฮ้ยป๊าว่าแมปกว้างดีนะ ได้สำรวจเยอะดีอะ แล้วทำไมไม่ข้ามสะพานไปล่ะครับ
นี่เรืออยู่ตรงนี้เนี่ย
เออ มีคนโดนฆ่า
นั่นเหมือน Cartoon Cat จะอยู่ข้างบนอ่ะบนเขา
ตัวดำๆนั่นเหรอ
ใช่ Cartoon Cat มันตัวดำ เป็นน้ำแข็ง
ฟ้าลงได้ปะเนี่ยน้ำ
ลงได้
ฮึบ โอเค
ใครอยากนั่งเรือบ้างมาเลย ทำไมไม่มีใครโอ๊ย
โอ้ยหัวป้าอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมไม่ค่อยมีใครถือสกาย
เฮ้ยทำไมหัวป้าหมุนอย่างเงี้ย โอ้มีคนนั่งอยู่ข้างหลังกับเราด้วยสองคน
เอฟทิปค่อยๆโอ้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 ขับเรือขึ้นบน
อ้าว แล้วกลับมาที่บ้านเหมือนเดิม จะมืดแล้วเหรอ ทำไงดี
เกมนี้เป็นเกมที่แบบมั่วมากเลยเรือขับบน
ใช่
บกได้
ยังก็เป็นมอดโอ๊ย มีคนโดนฆ่าอีกแล้วอ่ะ
อุ๊ย เตอร์ขับไปไหนเนี่ย
ไม่รู้สิ
จะตกแมปแล้วต้องไปฝั่งนู้น
เออ
มีรถด้วยนะจริงๆอ่ะแต่ว่าเรือเร็วกว่ารถ
โอเค
ว้าวว้าว
ป้าชอบแล้วเนี่ยแบบเนี้ย แต่ว่าป้าอยากเจอฆาตกรอ่ะ ต้องไปเจอที่ไหนอะครับ
เสียงเพลงมาละ ก็เคยเจอแต่ Siren Head อ่ะ
ไม่เคยเจอสักตัวเลย เฮ้ยมีคนยิงกันอยู่ข้างหน้าป้าเห็นเสียงแสงปืน เอ้า ลงดีกว่า
ลงดีกว่ามันขึ้นไม่ได้
ตามป้ามาป้าเห็นเสียงปืนอยู่แถวนี้เธออยู่ไหนนะครับ ถือไฟฉายก่อนแล้วกัน จะได้ดูเหมือนเกมผีสักหน่อย อู้ เราจะเจอผีที่นี่หรือเปล่าเนี่ยเด็กชายพอตเตอร์
ไม่รู้
ไม่เจอเหรอ ฮ่อ โอ้ย เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะเหมือนคนตัดเลื่อยไม้ มันเป็นปีศาจเลื่อยไม้หรือเปล่า
ถ้าเป็นลอง
เชนซอ
ถ้าเป็น Long Hog นี้ปลอดภัยนะเตอร์จำได้ Long Hog มันจะเพิ่มเลือดให้คน
โอ้นี้มันเป็น ลาวาเหรอเป็นถ้ำนี่นะ เฮ้ยเตอร์เฮ้ยตกใจหมด <laughs> นึกว่าผี
คนนี้ใส่ชุดเดียว
ตกตกใจ เธออยู่ เธออยู่ไหนอะ
ได้อยู่นี่ปะ
โอเคเข้าถ้ำกัน ตกใจหมดเลยหันไปเจอคนนั้น
มันมา แล้วทำไมคนนั้นใส่ชุด เดียวกับเตอร์
เราจะไปสำรวจภายในถ้ำกันอ้าวไม่มีอะไรนี่นะ
อ้าว ทางตัน
เออ
เอ้า
มีคนโดนฆ่าที่นี่ เราต้อง เอาตัวรอดไปจากที่นี่ให้ได้ มันเป็นเหมือนเสียงเลื่อยไม้อะ จะมีใครมาเลื่อยไม้ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย
แถวนี้แน่นอนว่าต้องมี Long Horse อะ
Long Horse อะ มันคือม้านะ ไม่ใช่ฮอทดอกอะเตอร์
อ้าวอ้าว
โอ้ยแล้วเขาว่า ใครติด สุด map เหรอ
ใช่
โอเคไป
มาฝั่งนี้มา
เล่นนานไม่ได้นะเนี่ยเกมนี้
ไปได้
มึนหัวมาก
แต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์เดินดีนะเสียงดีอ่ะ
ใช่ใช่ถ้าโดนหญ้าเสียงกระโดดก็มีเสียงฮือฮือฮือ
เอ้า
มันต้องมีสัตว์ประหลาดอยู่สิเพราะมีคนตายอยู่ที่นี่ ขึ้นไปดูบนหอคอยนี้กันไหม
นี่มันหอคอย Siren Head เตอร์จำได้
เผื่อจะมีเห็นตัวอะไรจากไกลๆบ้าง
เหมือน Siren Head จะเกิดแถวเนี้ย
แล้ว ตามกันมาทำไมเต็มไปหมดเนี่ย
ใช่
ฟ้าไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์นะ
ค่อยๆขึ้น
<laughs> ตามมายังกับช่อง Thanks for watching อู้ เสียงอะไรเอ่ย
Siren Head แน่นอน
ไหน
เสียงลำโพงน่ะ
อยากเจอ
เดี๋ยวนี่ไงปะ
อยู่ฝั่งไหน โดดลงไปตายไหมเนี่ยโอ้ยเจ็บ เลือดลดเลย เอามีคนตกลงไปตายด้วยอ่ะ
ของก็ยังไม่ตายแต่ค่อยๆลง
เฮ้ยหรือว่าเขาเขาโดน
Siren Head
Siren Head ฆ่าน่ะ
Siren Head เหมือนจะอยู่แถวนี้ Siren Head มีลำโพงมันเปิดอะไรก็ได้
ใช่มันล่องหนเหรอ ทำไมมันถึงไม่เปิดเผยตัวหรือว่าพวกนี้โผล่มาแต่กลางกลางคืนน่ะเตอร์
อืม ไม่อะเธอเคยเห็นตอนก่อนเธอเคยเห็นตอนกลางวันแล้ว
เฮ้ย
อีกแล้ว
นั่น กระท่อม
Siren Head
เฮ้อ
อุ๊ย
เธออยู่ไหนครับ อ๋อเห็นแล้ว
เนี่ยอยู่ต่อหน้าเนี่ย
ไปไปกระท่อมนู่นไป
อันนั้นเป็นมีปืนมีสกาให้หยิบเนี่ยเธอเกิดตรงนั้น
โอเคเบาหน่อยอย่าดังมาก เขายิงอะไรกันเต็มไปหมดเลย อยากเจอปีศาจ เอส ซี พี เราจะได้เจอไหมเนี่ยวันนี้เด็กชายพอตเตอร์
ซี พี อะไรก็ไม่รู้ไม่เห็นมีซี
เขาขี่จักรยานได้ด้วยอ่ะ
พี ขี่ได้สิ
อ่า อ่าถือปืนได้ด้วย
ป้าขี่ตกน้ำเลย
เลี้ยวยังไงเนี่ยมันเลี้ยวไม่ได้ไปหน้าได้อย่างเดียว ไป โอ้ยล้ม เห็นหัวหัวตัวเองหลุด เฮ้ย พาติดเตอร์เฮ้ย
อืม
มัน
ติดอะไร
บักบักอ่ะ
ป้าเป็นงั้นทำไมตามเต้มา
ป้าไม่ได้ลงน้ำสักหน่อย ตัวป้าหลุดไปเหรอ
มานี่
เมื่อไหร่จะเจอปีศาจเนี่ยเบื่อแล้วเนี่ย
ก็อยากขับรถเล่นอ่ะ
โอเคไป
เอ้าเสียงอีกแล้ว
โซ
ทำไมชอบ
โซนิกี้
เดี๋ยว
ไป
เอ่อแป๊บนึงเต้สตาร์ทเครื่องก่อน ว้าว
รถอย่างบักอ่ะ เอาคนนั้นไปขี่จักรยานล้มอยู่
มาขวางทำไมเนี่ย นั่งได้แค่นี้ เต็มแล้ว ว้า
เอ้ยเตอร์อย่าชนเขาอ้าว
รถติดอ่ะ
คนนั้นใส่
กดเคมอง กดเคมองง่ายกว่าหรือเปล่าเนี่ย
กดเคไหน
รู้สึกว่ามัน
ไหนไม่เจอ เอส ซี พี จะกลับแล้วนะถ้างั้นอ่ะ มันจะหมดเวลาแล้ว
ใช่ทำไมไม่มีเลยเนี่ยยิงปืนเล่นซะเลย แต่ก่อนจะไป หรือจะไม่ไปดี
กระสุนจำกัดไหมครับ
มาดู นี่ตรงนี้มีสกาด้วย
โอเค ทำไมป้ายังได้ยินเสียงเตอร์พูดนอกนอกนอกหูฟังอยู่เนี่ย พูดอย่าให้ป้าได้ยินนอกหูฟังสิ
บ้าอยู่ไหนเนี่ย
ไม่
บ้าอยู่ไหน
อยู่ที่บ้าน ครับ บ้านเนี่ย บ้านกระท่อมสามเหลี่ยมเนี่ย มึนหัวไปหมดแล้วเนี่ย เตอร์เตอร์เตอร์มาเร็ว
นี่
นี่อยู่นี่มีสกาด้วยนี่นา
โอเค
เอาปืนสกาดีกว่า
สกาเวลาวิ่งท่าไม่เหมือนกัน
โอ้เมื่อไหร่ เอส ซี พี จะมาเนี่ยจะได้ให้เพื่อนเพื่อนเตอร์ดูบ้าง
ใช่ทำไมตอนเตอร์เล่นน่ะเตอร์เข้ามาปุ๊บเจอ เอส ซี พี ปั๊บเลย
แต่ก็มีคนตายอยู่นะ
หรือว่ามีคนกดเป็น เอส ซี พี หรือเปล่ามี Siren Head แต่เตอร์เห็นชัดเจนเลย
นั่นไงก็ดูชื่อคนที่โดนฆ่าคนนั้น
ไม่อาจจะ restart เองก็ได้
เตอร์เบาๆสิ เออ
แต่ถ้าเอื้อแล้วไม่ตายนี่น่าจะไม่ได้ reset
เออ
เนี่ยเอื้อแล้วตายน่าจะมี reset ไหมนะ
อ๋อ reset ใช่ไหม
ถ้าไม่ตายแสดงว่าโดน
แล้วเมื่อกี้เตอร์กับป๊าได้ยินเสียงการ์ตูนแคทแล้วนี่แล้ว เราหนีออกมาทำไมเนี่ย เราก็ต้องไปอยู่ที่มีการ์ตูนแคทสิครับ
ใช่
ก็แค่ข้ามสะพานไปอ่ะป๊าจำได้
ใช่
ไม่มีใครเล่นเป็นปีศาจเลย
ไม่รออะไรก็ไปเลย ถ้ามีเฮลิคอปเตอร์นี้จะง่ายมากเลยอะ แต่อัพราคาสูงขึ้นนะเนี่ย
แล้ว
ปกติเก้าสิบเก้า
แล้วเต้จะขับไปไหนล่ะ เอส ซี พี เฮ้ยเฮลิคอปเตอร์
ดูได้ง่ายขึ้นไงเร็วขึ้นอ่ะ
โอ้ยวิ่งจนมึนหมดแล้วเตอร์ปิดคลิปเถอะ <laughs> ป้าไม่ไหวแล้ว ป้าเวียนหัว ไม่เจอปีศาจสักทีนึงแล้วก็นานเกินไปด้วย
ปีศาจไม่เห็นมีเลยอะไรก็ไม่รู้
ใช่
แต่เสียงก็เงียบไปนานแล้วนะ
มันควรจะต้องมีตัวปีศาจให้คนเล่นฟรีๆสักตัวหนึ่งสิ ถูกไหม แล้วก็ตัวที่ตัวอื่นก็ค่อยให้ซื้อเอา แต่เราไม่เน้นซื้อนะครับ เราไม่ต้องจ่ายตังค์เปลืองหรอก ถ้าไปดูยูทูบเบอร์เอาแล้วกัน
พรุ่งนี้ติดอีกแล้ว
เอ่อ เฮ้ย ตัวสีชมพู ตัวอะไรอะ ข้างล่าง
คนนี่แหละ
คนเหรอ ไหนดูสิ
คนนี่แหละ
เออ ไม่เจอเอาไว้เทสวันหลังดีกว่า
เนี่ย ลองชี้ปืนดู คน ดูหน้าหน่อย หน้าก็ไม่แต่งผมก็ไม่มี ชุดก็ไม่ใส่
<laughs> เขาทำมุมมองเอียงอ่ะ ทำให้มึนไปหมดเลยอะ
ทำไมไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย ผมก็ไม่มีชุดก็ไม่ใส่
ก็ป๊าก็เลยนึกว่าเป็น เอส ซี พี ไง
แล้วก็ปากแล้วอ้าว
คิดสภาพตัวนี้เป็น เอส ซี พี แล้วกันนะ นั่นแหละคนนั้นนะป๊านึกว่าเป็น เอส ซี พี ที่มีปีกอ่ะ โอเค
อันนี้เป็นทหารไง ใส่ชุดเดียวกับเต้ยกดเคแล้วป้าลองซูมออกดูสิ
ซูมออกแล้ว โอเคไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะ
บายบาย
บายบาย
มุมมองภายนอกชัดเจน
ใช่ป๊าก็ดูอยู่มุมมองภายนอก แล้วไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เวลาถือมันไม่ค่อย มันโมเดลเตอร์ไม่ค่อยใช้ได้อะมัน
<laughs>
มันทะลุปืนไปเลยอ่ะ
โอเค
ให้มันทะลุแขนไปเลยอะ